สวัสดีวันหยุดค่ะ เอาต้นทุเรียนมาปลูกจ้ะ ซื้อต้นทุเรียนมาต้นหนึ่งต้นละ180 บาท ก็เลยสิลองเอามาปลูก คือเนาะคนขุดหลุม อีแม่เลาว่าปลูกง่ายง่ายไปโลด บ่ต้องพิถีพิถันมันหลาย คันใส่ปุ๋ยรองก้นมันสิเค็มตาย ให้มันติดซะก่อนจั่งใส่ปุ๋ยเลาว่า อย่าให้ดินมันแตก ถมเลย ถมดินแค่หลวมๆ ก็เอาไม้ปักลงไป ผูกต้นมันติดกับไม้ไว้เนาะค่ะ บ่ให้มันล้ม กันต้นมันหักนำ ปลูกถิ้มไว้ก็สิยากอีแม่ย่ารดน้ำให้แล้วบัดนี้ อีก5 ปีต้องได้กินผล หลังจากปลูกทุเรียนแล้ว เพิ่นก็ชวนมาเบิ่งรอยพระพุทธบาทเนาะค่ะ ที่สำนักสงฆ์วัดดอยผาปูน แต่ว่าต้องย่างขึ้นไปนะคะบัดนี้ บันไดนาคก็สูงสูง
เห็นแต่ดาบ
จักขั้นล่ะนี่บันไดนี่ สำนักสงฆ์ดอยผาปูน นี่ตั้งอยู่บ้านหลุก ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะเด้อค่ะ ไผอยากมาเที่ยวมาทำบุญก็สามารถมาได้ค่ะ เพิ่นกำลังจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอ้ย สูงหลายย่างจั่งใดก็บ่ฮอดจักเทื่อ น้ำก็ลืมถือมานำ หลังจากที่สุดบันไดนาคแล้วก็ย่างต่อไปอีกค่ะ เพิ่นมีทางน้อยๆ แปลงทางน้อยๆไว้ให้ย่าง บ่รู้ว่าสิย่างไปไกลขนาดใด ผู้ย่างนำหน้าก็บ่บอกว่าไกลปานใด สมัยแต่กี้มันบ่มีทางแบบนี้เนาะค่ะ หากว่าชาวบ้านเพิ่นสิขึ้นมานมัสการรอยพระพุทธบาทเนี่ย เพิ่นก็ต้องย่างมาแบบว่า บูป่าไผ่ย่างไปตามซอกหินเนาะค่ะ ก็สิลำบากกว่านี้หลายเท่าอยู่ เดี๋ยวหวานขอย่างไปเรื่อยๆซะก่อนเด้อจ้า ตอนนี้แนมบ่เห็นส้นผู้นำทางแล้วจักไปไสล่ะบุ หลังจากย่างมาไกลพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เห็นแล้ว อีกบ่เกิน500เมตรจ้ะ ไผมาเที่ยวก็ขอเตือนว่าถือน้ำดื่มมานำเด้อจ้ะ หวานมาฟ้าวๆบ่ได้ถือมา คอแห้งขนาดเลยตอนนี้ย่างไกลหลาย ข้างบนบ่มีจุดบริการน้ำเด้อจ้ะ ต้องเตรียมมาเอง ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา ก็ต้องเตรียมมาเองนะคะ ถึงแล้ว ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่ารอยพระพุทธบาทค่ะ เว้าอีหลีหวานก็ฮอแต่เคยเห็นเทื่อแรกนะคะ รอยพระพุทธบาท แต่ก็เคยเห็นเพิ่นออกข่าวอยู่ว่ามีอยู่ตรงหั้นตรงนี้ แต่หวานก็บ่เคยเห็นของจริงจักเทื่อ ก็ฮอแต่มาเคยเห็นเทื่อแรกนะคะ คันแม่นช่วงหน้าหนาวเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยก็สิมีคนขึ้นมาหลายค่ะ ขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็มาขอพรนะคะ สาธุเด้อ งวดนี้ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
Well, it's <laughs>
ค่ะหลังจากนมัสการรอยพระพุทธบาทแล้วเราก็สิย่างมาอีกฝั่งทางหนึ่งเนาะค่ะ มันจะมีจุดชมวิว เป็นศาลาน้อยๆพอได้นั่งพักเซามีแรงเนาะจ้ะ หมู่บ้านที่เรามองเห็นข้างล่างน่ะคือบ้านหลุกเด้อจ้ะ บ้านหลุก ตำบลนาครัว ค่ะอยู่นี่ก็ร่มเย็นดีอีหลี หวานก็สิขอนั่งพักหม้องนี้ให้เซาเมื่อยจักหว่างจักคราวก่อนเนาะจ้ะ สิพามาฟังเสียงจักจั่นร้องค่ะ เซาเมื่อยจั่งสิพากันเมือบัดนี้ เซาเมื่อยแล้วก็ย่างลงเด้อจ้ะบาดนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย